สบายดีแฟน Youtube และแฟนเพจทั้งหลายเนาะมินิกานํำพาบรรดาทานบรรดาเพื่อนแฟนมานะเบิ่งบุญกองเขาใหญ่ อันนี้คือสถานที่บอลไายรูปเนาะของบรรดานักอนาะหมักไายฮุบไายหอยไว้เป็นที่ระลึกนีะเป็นกองเขา่าใหญ่อันเซฟดังๆก็งโมเ็นต์วงมิตรสัมพันธ์เนาะคอการนานะเสียงจีถอนเมืองเพียงเนาะ